สิบคะแนนนะคะ คุณพีระเดชคะอย่างละสิบคะแนนนะอันนี้ Quizizz นี้ก็คือสิบคะแนนนะ ไม่ได้เป็นเป็นหมื่นเป็นพันที่เธอส่งคะแนนให้ครูนะคะ
สิบคะแนนหนีก่อน
กรุณาเข้าใจใหม่นะคะ สิบข้อสิบคะแนนนะคะนี่ Quizizz นะคะ แปดข้อนี้
ไม่ใส่หูฟังนะวันเนี้ย
เมื่อกี้พิมพ์ชื่ออะไรอ่ะ
เจ็บหูใช่ปะ
พิมพ์ชื่ออะไรอย่างเมื่อกี้
โอเค
พิมพ์ชื่ออะไรนะ
ไม่ใส่หูฟังนะวันเนี้ย เจ็บหูใช่ปะ
พิมพ์ชื่ออะไรอ่ะ พิมพ์ชื่ออะไรอย่างเมื่อกี้
โอเค
พิมพ์ชื่ออะไรนะ
ไม่ใส่หูฟังนะวันเนี้ย เจ็บหูใช่ปะ
เมื่อกี้พิมพ์ชื่ออะไรอ่ะ พิมพ์ชื่ออะไรอย่างเมื่อกี้
โอเค
ชื่ออะไรลูก
สุริยะครับ
โอ้สุริยะนี่เอง อ่า วันนี้นะคะครูจะถามคำถามว่า เอ่อ เมื่อเช้า เมื่อเช้า เมื่อเช้าวันอะไรคะ What day is today? What day is today? Today is
Today is Tuesday.